สวัสดีค่ะ อาเลชวนคุยวันนี้เราจะพาไปหาคำตอบกันค่ะ ว่าทำไมเราใช้ Windows ที่มี antivirus อยู่แล้ว และเรายังจำเป็นจะต้องซื้อ antivirus เพิ่มเติมไหม วันนี้เราจะไปพูดคุยกับบริษัท แอคทีฟมีเดีย ประเทศไทยจำกัดค่ะ คุณบอลจะมาคุยกับเราไปคุยกันค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมบอลพงอินชูสุวรรณครับ ผมเป็น Technical Educator ของทางบริษัท Active Media Thailand ครับ ก็คือจะทำหน้าที่ในเรื่องของการให้ข้อมูลเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์ แล้วก็จัด training ให้กับลูกค้าแล้วก็ partner ที่ใช้งานตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะครับ ในส่วนของทางบริษัท Active Media Thailand เองเนี่ยเราเป็นผู้ให้บริการด้าน IT Distributor นะครับ แล้วก็เป็น Solution Provider ด้วย นะฮะ
อืมค่ะ
หลักๆแล้ว Active Media จะเป็นผู้นำเข้าพวกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ IT ครับ ก็คือมีคุณวาริศอ้นวงเป็นผู้บริหารนะครับ ก็จะมีการนำพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนำมาจัดจำหน่ายนะครับ
ค่ะ
Active Media เราเป็นExclusive Distributor รายเดียวในประเทศไทยของตัวผลิตภัณฑ์ ESET นะครับ หรือตัว NOD32 นั่นเองก็คือเรามีการนำเข้าแล้วก็จัดจำหน่าย แต่โดยส่วนมากแล้วเราก็จะขายผ่านทางตัวแทน Partner SI ที่เป็น Partner กับเราอีกทอดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทาง Active Media เองเรามีบริการ Support ในด้านเทคนิคที่มีประสบการณ์มามากกว่า 18 ปีคอยให้บริการด้วย ก็คือถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้ตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ แล้วก็ติดปัญหาเนี่ยก็คือสามารถโทรเข้ามาส่งอีเมลเพื่อขอคำแนะนำความช่วยเหลือต่างๆ รวมถึงเรามีบริการ on-site ให้ด้วยนะครับ
อืม
คราวนี้ตัวภาพรวมผลิตภัณฑ์ที่เราถือครองอยู่ตอนนี้นะครับ เราจะมีอยู่ 4 กลุ่มด้วยกัน ก็คือตัวแรกจะเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของตัว ESET นะครับ ซึ่งก็จะเป็นพวก Antivirus Solution พวกระบบ Multi-Factor Authentication แล้วก็ตัวระบบ Data Encryption
อืม
นะครับ การเข้ารหัสแบบการเข้ารหัสข้อมูลป้องกันการขโมย การล็อกอินแบบ 2 ชั้น
อืม
ส่วนผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาก็จะเป็นตัว Thai WPS นะครับ ซึ่งตัว Thai WPS เนี่ยจะเป็นตัวโปรแกรมสำนักงานทางเลือกครับ ซึ่งตามปกติแล้วในแต่ละองค์กรก็น่าจะมีใช้ตัว Microsoft Office อยู่บ้างแล้ว แต่ว่า เราเป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งที่สำหรับองค์กรที่ต้องการลดในส่วนของค่าใช้จ่าย ของตัว Microsoft Office ลง เผื่อแบบบางแผนกอาจจะใช้โปรแกรมไม่จำเป็นต้องใช้ถึงขนาดเป็น Access เป็นฐานข้อมูลใช้แค่พื้นฐานก็มาใช้ตัวนี้ก็จะประหยัดกว่านะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Bitrix 24 ครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้บริการในเรื่องของระบบ Customer Relationship Management หรือตัว CRM แบบครบวงจรนะครับ ส่วนสุดท้ายที่เราเพิ่งเอาเข้ามาจัดจำหน่ายเลยก็คือตัว Search Inform ครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลรั่วไหลภายในองค์กรนะครับ
อืม
ครับผม
น่าสนใจทุกผลิตภัณฑ์เลยค่ะ <chuckles>
คราวนี้เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ผลิตภัณฑ์อย่างละนิดอย่างละหน่อยละกันนะครับ
ได้ค่ะ
ก็ถ้าเป็นฝั่งของตัว ESET เองเนี่ย ปกติแล้ว ESET เราจะมีผลิตภัณฑ์แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆครับ ก็คือสำหรับกลุ่มผู้ใช้งานตามบ้าน เราก็จะเห็นขายเป็นแบบกล่องนะครับ แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่เป็นองค์กรนะครับ ซึ่งกลุ่มผู้ใช้งานตามบ้านเนี่ยเราจะเรียกเขาเป็นว่า Home Use จะมีผลิตภัณฑ์อยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะมีเป็นกล่องแบบนี้เลยฮะ เป็น ESET NOD32 Antivirus นะครับ ESET Internet Security แล้วก็ ESET Smart Security Premium ซึ่งไอ้เจ้าตัว Premium เนี่ยจะเป็นตัวท็อปในกลุ่มของ Home Use ส่วนที่คนไทยรู้จัก ESET กันในนาม NOD32 เพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เราเป็น Home Use เนี่ยมันชื่อ NOD32 คนไทยก็เลยติดเรียก NOD32 มานะครับ
อ่า
ผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Home เราจะมีตัวแทนจำหน่ายอยู่ครับ ก็คือเราจะขายผ่านทาง C1 Book Center นะครับ ถ้าระบบออนไลน์ก็จะขายผ่านตัว JIB Advice สั่งผ่านออนไลน์ได้เลย ถ้าบน Shopee กับ Lazada ก็มีเช่นเดียวกันครับ แต่อาจจะต้องดูพวกร้านค้าที่เป็นทางการหน่อย เพราะว่าก็จะมีของปลอมปะปนอยู่เยอะเหมือนกัน ใช่ครับ แล้วก็ผ่านทางออนไลน์ของทาง Active Media เองเราจะมีเว็บที่เป็น shop.eset.co.th
อืม
ซึ่งตัวนี้สามารถเข้าไปสั่งออนไลน์แล้วก็ต่ออายุแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Home Use หาซื้อได้เหมือนกัน ถ้าเป็นฝั่งของ Business ลูกค้าหลาย ๆ เจ้าอาจจะไม่ทราบว่าเอ้ย ESET ก็มีตัวที่เป็น Business Solution เหมือนกัน เพราะว่าเขาจะเห็น Product ในกลุ่ม Home เราค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเป็นตัว Business Solution เนี่ยเราก็จะครอบคลุมในหลาย ๆ การใช้งานเลยครับ ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของตัว ESET Business Solution ของเราก็จะให้การปกป้องทั้งในส่วนที่เป็นพวกเครื่องลูกข่ายที่เป็น Endpoint ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Windows Mac Linux อุปกรณ์iOS อุปกรณ์ Android ต่างๆ รวมไปถึงก็ดูแลในเรื่องของตัว Server Security ด้วย อย่างเช่น หลาย ๆ องค์กรก็จะมีการใช้เซิร์ฟเวอร์อย่างหลากหลายนะครับ อย่างเช่นพวกWindows Server Linux Server ในการแชร์ไฟล์ Web Server อะไรต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันสามารถบริหารจัดการผ่านตัวโปรแกรม Remote Management ที่เป็นระบบ Cloud หรือระบบ On-Premise ติดตั้งในองค์กรก็ได้ ตามแต่ความสะดวกของ network ของแต่ละบริษัทนะครับ ซึ่งตรงนี้ตัวคอนโซลก็จะมีการเชื่อมกับอินเทอร์เน็ต เพื่อดูในเรื่องของตัวฐานข้อมูลไวรัส และก็พวกข้อมูลการตรวจจับใหม่ๆด้วย ตัว ESET เองเรามีตัวระบบ Cloud ครับที่จะช่วยในเรื่องของการวิเคราะห์พฤติกรรมของไฟล์ และก็รูปแบบการโจมตีประเภทใหม่ๆ ที่เราเรียกว่า Zero Day Attack ซึ่งในปัจจุบันก็จะโดนโจมตีกันเยอะ เพราะว่าพวกนี้มันจะโจมตีผ่านพวกช่องโหว่ของพวกซอฟต์แวร์หรือระบบปฏิบัติการต่างๆ ที่ มันไม่ได้มีการดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เรามีตัวระบบที่เป็นตัว Endpoint Detection and Response ครับ ซึ่งตัวนี้จะดูแลในเรื่องของการตรวจจับ และก็ตอบสนองต่อภัยคุกคามที่กำลังโจมตีอยู่ภายในระบบขององค์กรของเรา ซึ่งมันก็จะทำการ detect แล้วก็สามารถที่จะสั่งหยุดการทำงานของเจ้าตัว process ต้องสงสัยตัวนั้นได้ทันทีด้วย รวมไปถึง ESET เองก็ยังให้ความสำคัญในเรื่องของการล็อกอินแบบ 2 ต่อนะครับ หรือตัว Two Factor Authentication ก็คือระบบ OTP เวลาล็อกอินเข้าเครื่องก็จะต้องมีการใส่รหัสที่ 2 ก่อน แล้วก็การเข้ารหัสข้อมูลในกลุ่มของตัว Data Security ก็คือส่วนนี้จะเป็นในส่วนที่ทาง Active Media Thailand รับเข้ามาดูแลอยู่นะครับ ถ้าตัว Business เนี่ยเรา จะขายเป็นตัว Solution ตอนนี้นโยบายของทางบริษัทเราจะเน้นขายเป็น Solution มากกว่า จากเมื่อก่อนนี้ Bundle Solution ของตัว Business เนี่ยมันจะเริ่มที่ 26 เครื่องถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราอยากให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ได้หลากหลาย โดยเราก็เริ่มต้นขั้นต่ำที่ 5 เครื่อง ซึ่งตอนนี้ก็คือ 5 เครื่องเนี่ยสามารถเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ใน Bundle เพื่อให้การปกป้องแบบครอบคลุมได้แล้วด้วยครับ
ดีเลยค่ะดีสำหรับองค์กรเลยค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ได้เลยค่ะค่ะ
คราวนี้ ถ้าเป็นตัวต่อไปก็จะเป็นตัว WPF อันนี้เดี๋ยวผมก็จะพูดภาพรวมไปก่อนนะครับ
อา อา ค่ะได้
WPF เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมสำนักงานทางเลือกครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวโปรแกรมพื้นฐานเหมือนตัวโปรแกรม Office เลยที่เราใช้กัน Word Excel PowerPoint อะไรพวกนี้ครับ ก็จะมีโปรแกรมหลักๆอยู่ 4 ตัวด้วยกันตามรูปที่ผมขึ้นในสไลด์ก็คือมี Writer มี Presentation มี Spreadsheet แล้วก็มีตัว PDF ซึ่งตรงนี้ Writer ก็คือตัว Word นั่นเองนะครับ ถ้า Presentation ก็จะเป็น PowerPoint Spreadsheet ก็จะเป็น Excel ส่วน PDF เนี่ยสามารถเทียบเท่าได้กับตัว Acrobat Pro เลย นะครับ ก็คือสามารถแก้ไขพวกข้อมูลใน PDF ต่างๆ รวมไปถึงรองรับในเรื่องของพวก e-signature ด้วย ซึ่งตัวนี้ราคาก็จะถูกกว่าด้วยนะครับ ส่วน Product ถัดไปก็จะเป็นตัว Bitrix 24 ที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันเป็นตัวโปรแกรม CRM นะครับ แต่จริงๆแล้วตัว Bitrix เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนแพลตฟอร์มที่ใช้ในการทำงานออนไลน์ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันสามารถทำงานได้มากกว่าตัวระบบ CRM ด้วย ก็จะมีในเรื่องของเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการการทำงานร่วมกันนะครับ แบบโปรเจกต์ เครื่องมือที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร ระบบบริหารจัดการเวลาการทำงาน แล้วก็พวกระบบ Share Drive ต่างๆ สามารถทำงานร่วมกันได้เลย อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ ก็จะรองรับกับ เขาเรียกอะไรเทรนด์การทำงานในสมัยนี้ที่เป็นลักษณะของ Hybrid Workplace นะครับก็คือพนักงานสามารถเลือกได้ว่าวันนี้อยากจะเข้าออฟฟิศวันนี้อยากจะทำงานที่บ้าน
อ่า
วันนี้อยากจะไปชิลๆนั่งทำงานอยู่ coffee shop อะไรสักที่หนึ่งก็สามารถทำงานได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายของตัว Active Media จะเป็นตัว Search Inform ครับ ตัวนี้จะดูในเรื่องของตัว Data Leak Prevention ซึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ในเรื่องของตัวกฎหมาย PDPA ที่กำลังจะบังคับใช้ในไทยในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเน้นในเรื่องของการตรวจสอบพวกพฤติกรรมการทำงานต่างๆของ User ภายในองค์กรของเราครับ แล้วก็สามารถเก็บ log และก็ควบคุมการใช้งานในส่วนต่างๆได้ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีฟีเจอร์ที่ดูแลการทำงานอย่างหลากหลายเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของทางบริษัท Active Media Thailand ของเราครับ
ก็ถ้าจากที่ฟังคุณบอลอธิบายค่ะน่าสนใจทุกตัวเลยกุ้งว่าอาจจะต้องให้คุณบอลลงรายละเอียดทีละ Product เดี๋ยวกุ้งอาจจะรบกวนถามคุณบอลทีละ Product เนาะเพื่อจะได้เป็นข้อมูลนะคะเพราะว่าอย่างตัว Antivirus อะค่ะเมื่อกี้ที่กุ้งเห็นก็จะมี Antivirus ที่เป็น สำหรับ Home แล้วก็สำหรับ
ครับผม
ที่เป็นองค์กร คราวนี้สำหรับ Home เนี่ยค่ะสมมติกุ้งซื้อโน้ตบุ๊กไปใช้ที่บ้านโน้ตบุ๊กเป็น Windows 11 อะไรทั่วๆไปซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะมี Windows ตัว Windows เองก็จะมีตัว Antivirus มาอยู่แล้ว อันเนี้ยเราจำเป็นที่เราจะต้องซื้อตัว Antivirus ตัวเนี้ยไปเพิ่มเพราะอะไรยังไงอะคะคุณบอล
อันนี้ผมขออนุญาตย้อนเล่าย้อนสักนิดนึงแล้วกันนะครับ
อ่ะ ได้เลยค่ะได้
ปกติก่อนที่เราจะมาถึงในยุคที่เป็น Windows 10 Windows 11 กันในปัจจุบันเนี้ยครับ เมื่อก่อนเวลาเราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ ถ้าย้อนไปสมัยเราเรียนเนี่ยเอาสักประมาณ Windows ME แล้วกันเขาจะได้ไม่รู้ว่าพวกเราอายุเยอะนะครับ สัก Windows ME ก็น่าจะโอเค
เยอะเยอะ
<laughs> นะครับ ตอนนั้นเวลาเราจับเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเนี่ย ถ้าเราลองสังเกตเราจะเห็นว่ามันจะต้องมีโปรแกรม Antivirus สักตัวหนึ่งสิงสถิตอยู่ในนั้น ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใดก็ตาม
อ่าใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่นิยมในช่วงนั้นที่มันมีเยอะเลยก็ Not Free อ่ะมันก็จะมีเยอะนะครับ
อ่า
อย่างน้อยตัวนึงแหละ จะเป็นโปรแกรมแท้หรือไม่แท้ก็ไม่รู้
อ่าค่ะ
แล้วมันก็จะไล่มาเรื่อยๆ จนถึง Windows XP Windows Vista 7 8 แล้วก็ Windows 8.1 พอมาถึงช่วง
อืม
Windows 10 เป็นต้นมาเนี่ย เราจะไม่ค่อยเห็นคนใช้ Antivirus สักเท่าไหร่ครับ
อ่า
เพราะว่าอย่างที่คุณกุ้งเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ดีมากขึ้น มีระบบการป้องกันที่แน่นหนามากขึ้น และในตัว Windows 10 เป็นต้นไปมันก็จะมีเจ้าตัว Windows Defender ถูกไหมฮะ
อ่า
ที่ทำหน้าที่เป็น Antivirus คอย Monitor ไฟล์ในเครื่องของเรา
อ่า
และยิ่งพวกเวอร์ชันใหม่ๆ มันก็จะมีพวกระบบที่แบบว่าสามารถทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นตัวระบบป้องกัน ransomware ต่างๆ เขาก็จะมีมาให้
อื
แต่ ถ้าเกิดเรามองย้อนว่าแล้วเรายังจำเป็นต้องใช้ antivirus ที่เป็นแบรนด์ third party อยู่ไหม
อา ค่ะ
ถ้าลักษณะการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมีความเสี่ยงค่อนข้างสูง มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเป็นประจำ เข้าใช้งานเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งเว็บไซต์ก็อาจจะมีความเสี่ยงหรือไม่มีความเสี่ยงก็ตาม มีการทำธุรกรรมทางการเงินบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา แน่นอนครับ Windows Defender มันอาจจะยัง ไม่เพียงพอ เราอาจจะต้องใช้ตัวโปรแกรม Antivirus จากผู้พัฒนาอื่นๆมาเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานของเราด้วย ซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดว่าเรามีการลง Antivirus เจ้าอื่นๆเนี่ย เจ้าตัว Windows Defender มันก็จะมีการถูกปิดการใช้งานให้อยู่แล้ว ก็คือไม่ต้องกังวลว่ามันจะทำงานทับซ้อนกัน นะครับ แต่ทั้งนี้ที่สำคัญเราอาจจะต้องเลือกตัว Antivirus ให้เหมาะกับการใช้งานของเราเอง เพราะว่ามันก็มีหลากหลายแบบ เอาแบบใช้งานทั่วไป ป้องกันการโจมตีทางเครือข่าย การใช้งานสำหรับองค์กร ซึ่งตรงนี้เราอาจจะต้องเลือกให้ครอบคลุมกับการทำงานของเรา แต่ถ้าเกิดมองมาในฝั่งของ คนผู้ใช้งานที่ใช้พวกเครื่อง Mac
ค่ะ
เครื่อง Mac นี่ยิ่งตัวดีเลยฮะ เครื่อง Mac คนส่วนมาก จะมองว่า เอ้ย ระบบเขาเป็นระบบปิด เราไม่ต้องมี Antivirus ก็ได้ มันปลอดภัยอยู่แล้วนะฮะ ทางฝั่ง Mac OS เนี่ยไม่ค่อยมีคนใช้ Antivirus สักเท่าไหร่ เนื่องจากเขามั่นใจในความปลอดภัยของระบบของเขานะครับ แต่ การไม่ติดไม่ได้หมายความว่าตัวเองก็จะไม่เป็นพาหะ ต้องพูดอย่างนี้
โอเค
การไม่ติดไม่ได้หมายความว่าตัวเองจะไม่เป็นพาหะนะครับ คือ user ที่ใช้เครื่อง Mac โดยส่วนมากเนี่ยจะไม่รู้หรอกครับว่ามีสคริปต์ของ malware ที่มันเป็นโทษกับเครื่อง Windows เนี่ยฝังตัวอยู่ในเครื่อง ตัว Apple
อะฮะ
เพราะมันทำอะไรเครื่อง Apple ไม่ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเคลื่อนย้ายต่อ
อา
network มีการแชร์ไฟล์แชร์อะไรต่อกันเนี่ย แล้วเอาออกไป เขาก็มีโอกาสที่จะเป็นพาหะในการนำ malware ที่ตัวเองไม่เป็นไรเนี่ยไปติดชาวบ้านชาวช่องได้นั่นเอง นะครับ ซึ่งที่กล่าวมาตรงเนี้ย เรายังเป็นแค่ระดับ Home Use นะครับขนาด
อืม
Home Use เนี่ยผมยังมองว่าก็ยังจำเป็นต้องมี นะครับ
โอเคพอ เข้าใจรายละเอียดเพิ่มขึ้นแล้วว่าจริงๆสมมติว่าเราต้องไปเข้าเว็บนู้นเว็บนี้เว็บนั้นหรืออย่างทุกวันนี้เราก็ ใช้ธุรกรรมทางการเงินกันแบบผ่านสมาร์ทโฟนผ่าน ตัวแท็บเล็ตผ่านตัว PC เราอยู่แล้วอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องระวังเรื่องตรงนี้เพิ่มมากขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
โอเคอันนี้คือสำหรับ
ใช่ครับ
Home Use คราวนี้แล้วสำหรับในองค์กรล่ะคะในองค์กรนี่คือ จำเป็นมากขึ้นไหมหรือแบบไม่เป็นไรเราใช้ Windows 10 หมดเลยเราใช้ Windows 11 หมดเลยเราใช้ที่เขามีอยู่ก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยถ้าองค์กรเนี่ย เรายังต้องการโปรแกรม Antivirus อยู่หรือเปล่าถ้าเกิดปัจจุบันนี้ระบบปฏิบัติการมันออกแบบมาให้ดีอยู่แล้วแล้วมีโปรแกรม Antivirus อยู่แล้วเนี่ย ถ้าถามผมนะครับ ผมจะบอกว่ามันยังจำเป็นอยู่ครับและมันจำเป็นมากกว่า Home Use ด้วย เพราะว่าทุกวันนี้ครับองค์กรเนี่ย มักจะตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีอยู่แล้ว ผู้ที่โจมตีหรือแฮกเกอร์เนี่ยบางครั้งเขาลงทุนในการโจมตีไปโจมตีใส่พวกผู้คนธรรมดาเขาอาจจะได้กำไรยิบย่อย แต่ถ้าเกิดเขาสามารถโจมตีองค์กรได้แน่นอนมันได้กำไรมหาศาลมากกว่านั้นนะครับ ตรงนี้ antivirus ที่มาพร้อมกับตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยมันอาจจะให้การปกป้องที่ยังไม่เพียงพอ เราลองสังเกตได้ง่ายๆเลยครับ antivirus ที่มากับตัว Windows เนี่ย มันขึ้นเตือนการตรวจจับภัยคุกคามน้อยมาก ถ้ามันไม่ร้ายแรงจริงๆนั่นหมายความว่าอ้าวแล้วไอ้พวกตัวยิบย่อยตัวแฝงตัวอะไรต่างๆมันไม่จับเลยเหรอมันไม่ดูแลให้เลยเหรอบางครั้งมันแทบไม่จับเลยนะฮะ จริงๆหรือมันอาจจะจับแต่มันก็จะมองว่าอ๋อ ระดับภัยคุกคามแค่5เองช่างมันเถอะอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาจะมองว่า เล็กน้อยมันก็ถือว่าเป็นกุญแจดอกเล็กๆในการไขประตูความเสี่ยงได้เหมือนกัน นะครับ รวมไปถึง การที่เราใช้ตัว โปรแกรมที่มากับตัว OS เนี่ย บางองค์กร เขาอาจจะต้องเหนื่อยด้วยซ้ำในการเดินไป setting ในแต่ละเครื่องมันไม่ได้มีตัวโปรแกรมที่สามารถบริหารจัดการจากจุดเดียวได้นะครับ ซึ่ง ถึงจะเป็นของที่มาจาก OS จริงๆถ้าเกิดว่าต้องการใช้โปรแกรมบริหารจัดการคุณก็ต้องเสียตังค์ซื้อแบบ Business อยู่ดี ถูกไหมฮะ อันเนี้ยผมจะหมายความว่าเราจะแน่ใจได้ยังไงครับว่าพนักงานในองค์กรของเราเนี่ยอยู่กับร่องกับรอยทำตามนโยบายความปลอดภัยที่เราวางไว้จริงๆ หรือมีใครคนไหนไหมที่มีความรู้ด้านการป้องกันภัยทางไซเบอร์แล้วไม่รู้แหละว่าคุณจะเก่งกาจในระดับไหน แล้วเขาจะโดนหลอกด้วยการโจมตีแบบ phishing ไหม ที่เป็นการหลอกลวงตรงๆหรือใครที่บอกว่ารู้ทั้งรู้อยู่แล้วเป็น super user เก่งกาจมากเลยแต่ก็พยายามออกนอกลู่นอกทางโดยการ ปิดโปรแกรมแอนตี้ไวรัสเอง เพื่อไปเข้าเว็บหรือโหลดพวกโปรแกรมที่เป็นอันตรายต่างๆมาใช้ ซึ่งถ้าเราพูดถึงแค่เรื่องของปัญหาที่เป็น human error อย่างเดียวเนี่ยแอนตี้ไวรัสก็จำเป็นกับองค์กรทุกระดับละครับ
ฟังคุณบอลพูดเมื่อสักครู่นี้รู้สึก
เนี่ยฮะ
สะอึกนิดนึงเพราะว่าเป็นคนที่ชอบแอบ <laughs> ชอบแอบปิดและดาวน์โหลดบางอย่างที่เขาไม่ให้ดาวน์โหลด
<chuckles> จริงๆบางครั้งผมก็เป็นครับการเอามาพูดก็เอาพฤติกรรมส่วนตัวของตัวเองที่เคยทำมาพูดด้วย
โอเค
<chuckles>
ตัวเอ๊ะเราหรือเปล่านะเมื่อกี้นี้ <laughs> คือกุ้งเห็นว่า
ครับผม
ESET อะมีให้เราแบบดาวน์โหลดฟรีอะฟรีเยอะมากเลยอะค่ะคุณบอลอันเนี้ยตัวที่เราดาวน์โหลดมาใช้ฟรีกับตัวที่เราต้องเสียเงินซื้ออย่างเงี้ยค่ะเขาต่างกันยังไงอะคะ
อันนี้เป็นคำถาม top hit
คิดตรงๆเลย
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับตอบเหมือนนางงามมากเลยนะ เป็นคำถามที่ทางเราพบบ่อยครับ พบบ่อยจริงๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดทางเราขอแจ้งก่อนว่าอย่าไปโหลดฟรีมาใช้นะครับ มันอันตราย
อืม
ของฟรีไม่มีในโลกครับ คำนี้ใช้ได้เสมอ คราวนี้ผมขอแบ่งความหมายของตัวโปรแกรม ESET Free ก่อน
ค่ะ
ESET Free ในความหมายของทางบอลเองหรือ Active Media เนี่ยเรามองเป็น2แบบครับ
อือฮึ
แบบแรกก็คือตัวโปรแกรม ESET Free ที่เป็นตัวทดลองใช้งาน
อือฮึ
ซึ่งถ้าเป็น Business ก็อาจจะมีการขอตัว Demo ทดลองใช้งาน หรือถ้าเป็นแบบ Home Use ก็คือลูกค้าสามารถลงทะเบียนอีเมล แล้วก็ดาวน์โหลดมาใช้งานได้ แต่ มันก็จะใช้งานได้แค่ประมาณตามระยะเวลาที่เราให้สิทธิ์ อย่าง Home Use เนี่ยแน่นอนละ 30 วัน ส่วน Demo Business แล้วแต่ขอ แต่ก็จะไม่เกิน 90 วัน ซึ่งตัวทดลองตัวเนี้ยใช้งานฟีเจอร์การอัปเดต การเปิด การตรวจจับทุกอย่างได้แบบเต็มประสิทธิภาพ 100% แต่ จำกัดระยะเวลา อันนี้คือตัวฟรีประเภทแรก
อ่ะ อ่ะ
กับตัวฟรีประเภทที่คุณกุ้งพูดถึง
อืมอืม
ก็คือตัวโปรแกรม ESET Free แบบ Crack
อ่าโอเค <laughs> อามันได้
ซึ่งตัวเนี้ย
<chuckles>
เราก็ต้องยอมรับว่าหลายๆคนอาจจะเคยดาวน์โหลดมาใช้งานกันก่อน ผมสมัยเด็กๆผมก็เคยโหลด
มีคีย์มาด้วยนะ
ใช่ มันมีคีย์มาด้วย ทุกวันนี้เวลา search คำว่า ESET ใน YouTube นะครับ คลิปที่ขึ้นเป็นอันดับต้นๆก็คือ โปรแกรม Antivirus ESET ปี 2022 สามารถ Activate ใช้งานได้เลย อะไรพวกเนี้ย
เยอะจริงๆอะเยอะจริงๆ
โปรแกรมพวกนี้โดยส่วนมากแล้ว บอลจะมองว่ามันเป็นปัญหาต่อเนื่องมาจากกรณีที่เราให้ทดลองใช้งานฟรีหรือเปล่า บอลก็ยังไม่สามารถจะฟันธงได้ นะครับ แต่โปรแกรมที่มันทำพวก Key Activate ปลอมพวกนี้มันเป็นโปรแกรมที่ มีการถูกดัดแปลง เพิ่มในส่วนของตัว moderation ให้มันสามารถใช้งานได้ ปรับแต่งตัวโปรแกรมในเรื่องของการอัปเดต ให้ชี้ไปที่เซิร์ฟเวอร์อัปเดตอื่นๆ นอกเหนือจากที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ headquarter หลักของตัว ESET นะครับ อย่างเช่นอาจจะมีใน
อืม
A ใน B เนี่ยทำเซิร์ฟเวอร์ปลอมขึ้นมา แล้วก็เอาตัวไฟล์อัปเดต ESET เนี่ย มา generate ทิ้งไว้ แล้วก็ชี้ตัวไฟล์ชี้ตัวโปรแกรมที่ดัดแปลงแล้วให้ไปอัปเดตที่นั่น
อ๋อ
โดยเจ้าตัวไฟล์อัปเดตหลอกตัวนี้ครับ มันก็จะส่งผลให้ตัว ESET เนี่ยขึ้นสถานะว่าอัปเดตแล้ว อัปเดต Signature เรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อัปเดตครับ ถ้าเกิดว่าลองเอา2ตัวที่เป็นตัวจริงๆ กับตัวที่ crack เนี่ยมาสแกนพร้อมกัน ประสิทธิภาพในการตรวจจับมันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่า Signature มันต่างกันแล้ว ในส่วนของคนที่ดัดแปลงโปรแกรมเนี่ยต้องการแค่จะทำให้ตัว ESET มันไม่แจ้งเตือนว่าโปรแกรมไม่อัปเดตเท่านั้นเอง ถ้ามีการเจอไวรัสใหม่ๆอย่างที่ผมแจ้งตัว ESET ที่ถูกลิขสิทธิ์เนี่ย หรือแม้แต่ตัวทดลองใช้งานจำกัดวันเนี่ยก็จะสามารถตรวจจับได้ทันที เพราะว่าตัว อย่าว่าแต่ในเรื่องของตัว ESET เองเลยครับที่เจอปัญหานี้บางครั้งโปรแกรม Antivirus เจ้าอื่นๆ เขาก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน แต่เพียงแค่ว่า ESET มันเป็นที่รู้จักและมันอยู่มานานมาก นะครับ
ใช่ใช่
โปรแกรม ESET Free แบบ Crack เนี่ยจะมีความสามารถในการตรวจจับที่ไม่ครบถ้วนครับ แล้วก็ที่สำคัญ เขาจะไม่มีสิทธิ์ในการเข้าสู่ระบบการตรวจจับแบบคลาวด์ได้ อย่างเช่นตัวฟีเจอร์ที่ชื่อว่า ESET Lite Grid ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นฟีเจอร์ที่ให้บริการลูกค้า ESET กว่า 110 ล้านคนทั่วโลก คือข้อมูลเป็นเรียลไทม์เลย มีไวรัสเกิดใหม่ปุ๊บใครสักคนในโลกเจอปุ๊บข้อมูลอัพแล้ว นะครับ ซึ่งถ้าเกิดพอมันไม่มีฟีเจอร์นี้โอกาสที่ตรวจจับผิดพลาดมันจะเกิดขึ้น ซึ่งจุดนี้ค่อนข้างสร้างปัญหาในด้านความน่าเชื่อถือของแบรนด์พอสมควรเหมือนกันครับ หน้าที่ของมันคือต้องจับไวรัส
อือฮึ
ถ้ามันจับพลาดขึ้นมานี่คือมันทำงานได้ไม่ตรงตามประสงค์ของมันละ
อือฮึค่ะ
จริงจริงๆในโลกเราเนี่ยมันก็จะมีโปรแกรม crack โปรแกรมเถื่อนอื่นๆที่นอกเหนือจากที่เป็นแอนตี้ไวรัสด้วยนะครับ อย่างเช่นโปรแกรมอื่นๆเวลาเขานำมาดัดแปลงให้มันสามารถใช้งานได้ฟรีเนี่ยมันก็อาจจะมีผลเสียแค่ว่าบางฟีเจอร์อาจจะใช้งานไม่ได้ อัปเดตโปรแกรมไม่ได้ อย่างเช่นพวกโปรแกรม Microsoft Office หรือพวกโปรแกรม
อืม
Adobe Software ซึ่งตรงนั้นเราก็แค่ใช้ฟีเจอร์นั้นไม่ได้ ทำงานบางส่วนไม่ได้เท่านั้นเอง
อือฮึ
แต่พอเป็นแอนตี้ไวรัสปุ๊บตรวจจับได้ไม่ดีภาพลบมาแล้ว ลบทันทีด้วย โปรแกรมแอนตี้ไวรัสจัดเป็น โปรแกรม หน้าด่าน ในการรับมือกับความ complain ของ user ทุกอย่าง นะครับ ดีไม่ดีนอกจากที่มันจะจับไวรัสได้ไม่สมบูรณ์แล้วเนี่ย สคริปต์บางอย่างที่ใช้ในการแก้ไขตัวโปรแกรมนั้นนะครับ มันอาจจะมีมัลแวร์แฝงมาซะเองด้วย
อืม
นะครับ ทางที่ดีบอลก็แนะนำว่าเราลองหันมาใช้ตัวโปรแกรมที่ถูกลิขสิทธิ์น่าจะดีกว่า อันนี้ก็คือพูดรวมๆอาจจะไม่ได้พูดถึงแค่ ESET นะ เอาทั้งหมดเลย เราลองลงทุนคำนวณในเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็ลองดูโปรแกรมที่ถูกลิขสิทธิ์มาใช้ นอกจากมันจะสามารถตรวจจับได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วเนี่ย มันก็ยังสามารถที่จะอัปเกรดเวอร์ชันใหม่ๆ เวลาติดปัญหาต่างๆ ก็ยังมีในส่วนของฝ่าย support ช่วยเหลือ อย่างของทาง แอคทีฟมีเดีย เองก็เราก็มี Technical Support ให้บริการกรณีแบบติดปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานเล็กๆน้อยๆ เราก็ช่วยโทรเข้ามาอีเมลเข้ามา เราก็ให้บริการตลอดอายุการใช้งานของตัวโปรแกรมนะครับ ใช่
ส่วนความสำคัญเนี่ยเนื่องจากว่าถ้าเป็นอย่าง ซอฟต์แวร์อื่นๆอาจจะไม่ได้มีผลกระทบมากนะเพราะว่าเราก็แค่ใช้ฟีเจอร์บางอย่างไม่ได้หรือเราอัปเกรดเวอร์ชันไม่ได้ซึ่งเราก็บางคนก็โดยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วอัปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรสิ่งที่ใช้ก็ใช้แค่นี้แต่บังเอิญว่าถ้าเป็นตัว antivirus เนี่ย ถ้าอัปไม่ได้หรือไม่สามารถป้องกันไวรัสตัวใหม่ๆได้อันนี้คือเป็น issue ที่เป็นเรื่องใหญ่แล้วถ้ามีตัวไวรัสตัวใหม่ๆเข้ามาแล้วป้องกันไม่ได้
ใช่
นั่นหมายถึงข้อมูลเราที่อาจจะเสียหาย หรืออาจจะระบบ network เราอาจจะมีปัญหาได้ คือมันหลายปัจจัยที่จะเกิดขึ้น รวมถึงเรื่องของตัว ความแตกต่างของ ESET กับตัว antivirus ที่มีอยู่ที่ติดมากับทาง Microsoft ว่ามีความต่างกันประมาณไหนนะคะ อันนี้น่าจะเป็น part ของ ESET ที่ กุ้งว่าใครหลายๆคนที่มีโอกาสได้ฟังก็น่าจะพอมีความเข้าใจว่าทำไมเราจะต้องมี ESET ใช้ในองค์กร
อเลชวนคุย เราพาไปหาคำตอบมาแล้วนะคะ จะถูกต้องถูกใจยังไง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยค่ะ และ EP ต่อไปเรายังคงพูดคุยอยู่กับบริษัท แอคทีฟมีเดีย ประเทศไทยจำกัดนะคะ เราจะพาไปทำความรู้จักซอฟต์แวร์ไทย WPS กันค่ะ เขาจะเหมือนหรือแตกต่างกับ Microsoft Office มากน้อยแค่ไหน ฝากติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ